สวัสดีครับผม สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านนะครับผม มาดูเด็กงอแงไม่ยอมเข้าบ้าน บ้านอ้วน กลับบ้าน กลับบ้าน ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว พาคุณน้าเล่นนะครับผม นั่น กลับบ้าน กลับบ้าน ไป กลับบ้าน เร็ว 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 ไหน อยู่ไหน สวัสดีครับแม่ๆ ก่อน จุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บจุ๊บ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บครับผม จุ๊บจุ๊บก่อน เริ่มป่วนแล้วครับผม งาก็เริ่มยาวออกมานิดนึง เห็นได้ชัดแล้วตอนนี้ อย่าไปแทงต้นยางเขา เฮ้ เฮ้ คุณน้า <coughs> โยก ขี้ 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 หยอกกันแรงครับน้าหลาน เดี๋ยวพลาดโดนอ้วนหมดแบบตอนที่อยู่บ้านอีก โอ้ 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 คุณน้าทำอะไร คุณน้าทำอะไร คุณน้าทำอะไรคุณน้า นี่ตอนอยู่บ้านสงสัยหยอกกันแบบนี้แหละครับผม ที่อ้วนขาเจ็บวันนั้นนะครับผม เย้ จุ๊บๆ ก่อนเร็ว เอาทางน้าทางหลานแล้วบัดนี้ อาบน้ำให้เสร็จเมื่อกี้ครับผม เอาดูหน่อย เอ๊ะ เดี๋ยวโดนขาหลานเด้อ ไม่ยอมกลับบ้าน กลับบ้านอ้วน ไป ไป เข้าบ้านไป อ้วน ไปไหนอีกนะ ไปไหนอีก ไปวิ่งไปหาพี่กิ๊กเด้อ พี่ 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 วิ่งไปหาพี่กิ๊กเด้อ ออกขมับข้างหนึ่งแล้วครับแม่ๆ นู่นอยู่นู่นนะครับผม แต่ก็ยังเข้าได้ปกตินะครับ เอ๊ะ ไหน ไหน เดี๋ยวพากันเล่นเตลิดเด้อวันนี้เด้อ อันนี้ก็มีอะไรล่ะ เขาเรียก กล้วย จากแม่มิวนะครับผม ที่พ่อปอเขาเอามาให้วันนี้นะครับผม กราบขอบคุณแม่มิวนะครับผม สำหรับกล้วยให้อ้วนวันนี้นะครับผม 5 ถุงนะครับผม ไม่รู้กี่คะแนนนะครับผม แล้วก็มีอะไรล่ะ ปลาส้ม ปลาร้าบอง แล้วก็หน่อไม้นะครับผม ขอบคุณแม่มิวนะครับผม ที่รักและเมตตาอ้วนนะครับผม และครอบครัวนะครับ คุณอายา นี่สงสัยหยอกกันแบบนี้แหละครับ ตอนอยู่ที่บ้านที่อ้วนขาเคล็ดนะครับ เชื่อไหม โอ้ ขาหลังนี่เร็วมากๆ จะมันขึ้นไหมครับแม่ๆ แต่อยู่นี่เขาร่าเริงนะครับ เขาไม่ซึมเหมือนเมื่อก่อนนะครับผม ร่าเริงมากๆ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกวัน เย้ กลับบ้านป้าอ้วนป้ากลับบ้านลูกกลับบ้าน ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านอ้วน เอา ดูขาน้อยๆ ทำอะไร เข้าบ้านลูก เข้าบ้าน ไป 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 เข้าบ้านไป เข้าบ้าน ค่ำแล้ว น้าหลานหยอกกันครับผม นู่นพี่กิ๊กอยู่ฝั่งนู้นครับผม ดู มา เอ๊ะ อย่าไปเล่นต้นยางเขา มา มานี่มา มาเร็ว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  ยกขา ยกขา ยกขาใส่ กลับบ้านแล้ว คุณแม่นะครับผม นู่นคุณแม่นะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับผม อย่างกับหมูนะ ขี่จะไม่อยู่อยู่แล้วครับผม หนามากตอนนี้ ไม่รู้จะเนาะ มีน้องให้อ้วนหรือจะตัวอ้วน ระหว่างอ้วนกับทองนี่แยกแยะไม่ออกแล้วตอนนี้แม่ๆ ตัวกลมเลยครับผม สวัสดีครับ บุญสูงบุญ บุญสูงบุญ บ้ามเลย บุญสูง บุญสูงบุญ สวัสดีครับ บุญสูงบ้ามเลย บ้าม สวัสดี บ้ามเลย บ้าม บ้าม บ้ามหน่อย สวัสดีค่ะ ใหญ่มากครับผม ยังไง 4 ตันน่าจะไม่อยู่นะครับผม ตัวหนามาก เดี๋ยวจะพาไปดูพี่กิ๊กครับ ตอนกลางคืนพ่อควาญก็นี่นะครับผม ก่อไฟไล่ยุงให้อ้วนทุกคืนนะครับผม เขาก็จะมานอนอยู่บริเวณตรงกองหญ้านี่ครับผม แล้วก็นอนผิงไฟทุกคืนนะครับ อ้วนจะนอนอยู่ตรงนี้นะครับผม ยุงไม่กัดนะครับผม คุณอานะครับ ไปดูพี่กิ๊กกันครับผม พี่ควาญว่าจะลองให้ขึ้นผสมพันธุ์ดูนะครับผม หนาครับแม่ๆ หนามากครับผม โอ้ ดูแก้มนะครับผม แก้มยุ้ย สวัสดีครับนายเร็ว บุญสูงครับแม่ๆ ก่อนเร็วลุกเร็ว บุญสูงครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้ ครับ เดี๋ยวเอาสับปะรดให้ก่อน นี่ ดูแก้มเขานะครับ น้ำมันซึม รูขมับนะครับ รูขมับเปิดนะครับ เห็นจุดขาวๆ นี่เป็นน้ำมันนะครับแม่ๆ จุดขาวๆ มันซึมๆ สองข้าง เดี๋ยวฝั่งนี้จะชัดนะครับผม ไม่ย้อนแสง โอ้ อย่างหนานะครับแม่ๆ ครับผม ดูใต้คอเขาเป็นชั้นหมดแล้วครับ แก้มออกแล้วครับผม ที่บริเวณตรงตาก็น้ำมันไหลนะครับผม ตอนนี้เห็นไหม แม่ๆ เห็นได้ชัดนะครับ ขยับขึ้นบนตานิดหนึ่งจะเป็นปุ่มดำๆนั่นแหละครับผม มันออกแล้วครับผม แต่ยังเข้าได้ปกตินะครับผม ไม่มีปัญหาอะไร คือแต่ก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ถ้าน้ำมันออกขนาดนี้ ควานและพ่อควานจะเข้าไม่ได้แล้วนะครับผม แต่เริ่มมีอาการแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือว่าไม่มีอาการนะครับ นิสัยเปลี่ยนเยอะนะครับผม ก็ขอให้เขาเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นช้างอีกหลาย ๆ เชือกนะครับผม เป็นนี่ฝั่งนี้ก็ทองทิพย์นะครับผม ที่หันหลังให้ก็คือพ่อแหลมคุณพ่อของอ้วนนะครับ น้ำมันออกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ แบบนี้นะครับผม คือซึมตลอดนะครับ น้ำมันซึมตลอด แต่อาการไม่ก็คือไม่มีปัญหา เดี๋ยวถ้าถึงกำหนดของเขาที่พี่กิ๊กตกมันก็คือแบบตกมันแบบเต็มที่นะครับผม ก็คือเดือนตุลานะครับผม เดือนตุลา เดือนหน้านะครับผม เดือนหน้าไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม เราก็เช็คความมาตรฐานของโซ่ไว้นะครับผม เผื่อเวลาไหนที่เราเข้าไม่ได้นะครับผม ต้องมาตรฐานตลอด เราไม่ประมาทนะครับผม เลี้ยงช้างเพศผู้นะครับผม ต้องอ่านนิสัยเขาให้แบบขาดนะครับ ยืนกินแบบอารมณ์ดีมาก ขาไขว่ห้างด้วยนะครับแม่ๆ ช้างเพศผู้นะครับผม กลางคืนต้องใส่ปลอกนะครับ ผู้สาวนอนติดๆ กับผู้สาวเลย ตอนนี้จะเป็นทองทิพย์นะครับผม ที่เคยอยู่บ้านน้อง ข้างๆ บ้านน้องมินชัยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่ไม้ แล้วก็พ่อแหลมนะครับผม ที่หันหลังให้ก็คือพ่อแหลมสิงห์ พ่อของอ้วนนะครับ คลิปนี้พ่อควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับแม่ๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ กดติดตามให้เราด้วยนะครับผม ถ้ามีโอกาสพ่อควานก็จะทำคลิปลงบ่อยๆ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ